ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ อยู่บ้านกันทั้งครอบครัวเลย แล้วก็เลยตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวเมืองใกล้ๆ Where are we going?
We are going to Kansas City.
Kansas City.
Yes.
Kansas City เวลาเราจะบอกว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งเนี่ยจะขับรถไป เราจะไปยังไงลูก How are we going to Kansas City?
In a car.
In the car. ถ้าจะขับรถไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งเนี่ยขับรถไปต่างเมืองแบบเนี้ย Do you call it we drive to what other word มีคำไหนไหมลูกที่ใช้สำหรับขับรถไปเที่ยวอะลูก
Well, we're going on a Road-trip.
Road-trip
Yeah.
ใช่ไหมคะ Road-trip.
Yeah.
So if you drive somewhere for what type of purpose that you call road trip?
We're just going somewhere, and it's kind of like a vacation, although it's not always a vacation.
It's not always a vacation. คือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเที่ยวเสมอไปนะคะ แต่ว่าเป็นการขับรถไปที่ไหนสักแห่งเพื่อผ่อนคลายไปท่องเที่ยวก็คล้ายๆท่องเที่ยว but ไม่จำเป็นต้องเที่ยวเสมอไป We call it
Road-trip.
a road trip. Tomorrow we are อะไรคะลูก
We are going on a road trip.
Tomorrow we are going on a road trip.
Yeah.
แล้วเนี่ยอินโดเนี่ย this big dog, this big dog จะไปด้วยไหม Is he going?
No, you're not going, right, Indo?
ไปไหม จะไปเที่ยวด้วยไหม Are you gonna go on a road trip, the road trip tomorrow? จะไปด้วยไหม อินโด look who's here.
No.
ก็บอกมีใครมา อินโดจะไปไหมลูก
No, you're not coming, guys. You're not going on a road trip.
Guess what, Jessica?
What?
He's going.
What? You're coming with us?
Yes. อินโดก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ อินโด is going on the road trip tomorrow.
You're coming with us?
Yes. แล้วก็ we have to pay extra for him though. Pay extra ก็คือต้องจ่ายค่าห้องพักเพิ่มพิเศษนะคะสำหรับอินโดอุ้ย อินโด look, look at the camera, look at the camera.
He's so silly.
<laughs>
Right?
เราจะอยู่ Kansas City Kansas นานแค่ไหน How long will we be in Kansas?
City? Kansas City. Well, 2 days, right?
2 days.
Yeah, 2 days and one night.
จะไป We are going there 2 nights.
2 nights?
จะไป2คืนนะคะ ไปพัก2คืน 2 nights.
Oh, okay.
And then we'll come home for the weekend. ก็จะกลับบ้านมาช่วง for the weekend, and then the following week, the following week ก็คือสัปดาห์
Mm-hmm.
ต่อไปสัปดาห์ต่อมานะคะ We are going on another
Road-trip.
ก็จะไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะไป Road-trip อีกครั้งหนึ่ง ครั้งหลังจาก Kansas City เนี่ย จะไปที่ไหนลูก After Kansas City, where are we going?
We're going to Colorado.
จะไปเที่ยวโคโลราโดนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ จะเก็บภาพสวยๆเที่ยวอเมริกามาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ แล้วที่เมืองไทยเป็นไงคะ ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงที่เปิดเทอมนักเรียนเด็กๆเปิดเทอมใช่ไหมคะ แล้วก็วันเดือนกรกฎาเดือนหน้าได้ข่าวว่าที่เมืองไทยมีวันหยุดยาวเลย แล้วก็จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ จะมีใครจะจัด Road-trip นะคะไปที่ไหนบ้าง ยังไงก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วทางนี้เราก็จะเก็บภาพสวยๆจาก Kansas City แล้วก็จาก Colorado มาฝากเช่นเคยนะคะ อินโด อินโด who's here?
<laughs>
Come say bye. <laughs> อย่าเพิ่งไปไหนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ bye bye.
Bye.